เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อากิล่านะครับ นี่นะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเก่งมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่มีทีมเดทนะครับ ยิ่งคุณมีโรซี่เนี่ยบอกเลยว่าน่าไปเล่นมากๆนะครับ อากิล่านะฮะ skill ยังไม่ได้อัพเลยและทำ ซี สอง มาคุ้มไหม เก่งยังไงบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนเนาะ ในส่วนของการทำ ซี สอง นะครับจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง นี่ครับจำนวนการฟื้นฟูการทำงานนะสองครั้งต่อการต่อสู้นะครับ นึกง่ายๆเลยนะ เวลาเพตันมันเด้งครับเออของน้องเนี่ย ถ้ายังไม่ไม่ทำ ซี สอง เนี่ยจะเป็นเด้งครั้งเดียวนะครับ แต่ว่า พอเป็น ซี สอง จะเด้งถึงสองครั้งนะครับเนาะแล้วก็ ซี สาม นะครับเพิ่ม เอช พี นะฮะแล้วก็ ซี สี่ เนี่ยจะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ซี ห้า เพิ่มพลังป้องกันและ ซี หก นะครับ ซี หก เนี่ยจะเป็นในส่วนของพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกหกนะครับและเมื่อศัตรูตายลด cooldown สิบวิ ต้องบอกว่าใครที่เล่นทีมเดทเป็นหลักนะครับ ควรทำ ซี หก มากๆ เพราะว่าเดทเนี่ยซึ่ง cooldown มันค่อนข้างนาน ถ้าเกิดปาไม่ติดเนี่ยเพื่อนๆเหงาเลยนะ และถ้านะครับเราตีติดเดทเนี่ยแล้วมีคนตายนะโอ้บอกเลยว่า นะครับลด cooldown สิบวินี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจ skill กันก่อนเนาะ skill หนึ่งนะครับตีเดี่ยวสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพนะของ เอช พี สิบสองเอ่อ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่นะครับอัพ skill เนี่ยจะเพิ่มจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ แล้วก็กายภาพตรงนี้นะครับ สิบสอง เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และจะได้ในส่วนของพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำสุดนะครับ ได้รับโล่ป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับควรอัพ skill หนึ่งก็ถือว่าดีมากแล้วนะ ควรอัพนะครับ เพื่อนที่เลือดน้อยสุดจะได้โล่จะทำให้ถึกขึ้น เวลาที่คุณเอาไปไถด่าน เอาไปเล่นในด่าน ผมบอกเลยว่า Nightmare นะครับ Nightmare สิบสอง ขึ้นไปเนี่ย ใครที่มีทีมเดทเล่นง่ายไต่ง่าย แล้วก็หอคอยหลังจากชั้น สองร้อย ไปเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้น ฉะนั้นเนี่ย skill หนึ่งควรอัพนะครับ เออขออภัย skill พื้นฐานควรอัพเนาะ skill หนึ่งนะครับ มีในเรื่องของลด ระยะเวลา debuff death นะ debuff death เนี่ยนะครับ มันจะติดต่อเนื่องกันสาม turn นะ ซึ่งจะไม่เหมือนภาคที่แล้ว ภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแค่สองเนาะ พอ patch นี้มานั่งอ่าน เอ้า มันสาม turn นี่นานะฮะ เอ่อท่านี้จะเป็นมรสุมนะฮะอำมหิตเนาะ ความเสียหายเนี่ยเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโจมตีกายภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่นะครับ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยก็จะลด turn death เนาะ ลงหนึ่ง turn นะครับ อัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ลด จุดอ่อนนะครับ ก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าตีเรามาเนี่ย แล้วเขามีจุดอ่อนอย่างเช่นพี่คายที่ผมรีวิวไปพี่คายทำจุดอ่อนใช่ไหมและนะครับ เราไม่มีอัตราลดเนี่ยเราก็เรียกว่าถึงเราใส่ set block เราก็โดนเต็มๆนะครับ อันเนี้ยคือสามารถลดจุดอ่อนที่เราจะได้รับนะครับ ที่เขาจะตีเข้าเรามาเนี่ย ได้นะตอนนี้สาม turn นะครับลดไปเท่าไหร่ลดไปสามสิบเนาะ ถ้าเกิดอัพ skill นะ แล้วก็อัตรา def เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย def ก็ควรอัพเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับตัว ซี ซี ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมเวททีม def เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องพึ่งค่า ซี ซี ค่าแม่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยควรอัพมากๆ ต่อมาครับผมนะ skill บนนะครับ skill ที่สองเนาะนะครับม่านดำอำมหิตเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี นะฮะของเป้าหมายทุก turn แล้วก็ตายทันทีใน turn สุดท้ายเมื่อ death ทับซ้อนกันสองครั้งก็คือมี death อยู่แล้วถ้าตีไปติดอีกเนี่ยก็ตายทันทีเลยนะครับ และก็มีในส่วนของโซ่นะที่เป็นลิงก์เนาะนะครับเหมือนรูดี้เลยก็คือ ได้รับความเสียหายจะแชร์กันนะนะจะเรียกว่าเพื่อนเราก็จะมาแชร์เลือดเออก็จะแบบ ทำให้เพื่อนเราถึกขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้เลยอันนี้เพิ่มอัตรา def อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สี่สิบ จาก สามสิบห้า เป็น สี่สิบ และ ลิงก์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ควรเอาให้เต็มนะครับ ต่อมานะครับผมในเรื่องของ passive เนี่ยลดต้านเนาะ ลดต้านผล ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ เวลาเราตี def เนี่ยมันติดง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเพิ่มต้านผลเพิ่มขึ้นลดต้านผลนะครับ สามสิบสี่ นะถ้าเกิดอัพนะครับ ก็ เรียกว่า สามสิบสี่ ก็เยอะนะเออนะฮะก็เรียกว่าดีมากแล้วก็ ตนเองนะครับ อันนี้ตนเองลด cooldown สิบวิจะลดแค่ของเรานะนะครับในเรื่องของ ซี หก ถ้าใครไม่ถึง ซี หก ก็ไม่เป็นไรทำแค่ ซี สอง เล่นก็ได้ครับ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ แน่นอนว่าผมใส่เป็นเซตเข้าเป้านะเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของปรับใช้ผลเนี่ยทำให้ติด def ได้ง่ายขึ้นด้วย ผมใส่เป็นเข้าเป้าช่องหนึ่งนะครับและ เอช พี ช่องหนึ่งเสื้อผมใส่เป็นบล็อกหมดเลยนะนะครับจะได้ถึกขึ้น เข้าเป้าอยู่ที่ แปดสิบ นะครับและบล็อกอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับแหวนเนี่ย ถ้าใส่ def ได้ก็ดีนะครับ อันนี้เรามีแหวนอันนี้ไหมเฮ้ยนี่ไงทุกคนแหวน def ด้วยนะห้าดาวนะครับ เป็นแหวนห้าดาวเราเปลี่ยนเลยไหม จริงๆเนี่ยผมอยากเอาไปใส่ใครรู้ไหม ผมอยากเอาไปใส่เจฟฮะ เนี่ยใส่เจฟได้เลยนะนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองเอาเจฟไปเล่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราทำให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีเจฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ และการตีแหวนครับเพื่อนๆแน่นอนฮะหมดเยอะมากครับสามล้านโอ้โห สามล้าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มคืนคุณแบงค์ให้นะนะฮะเจฟใส่เป็นอะไรนะครับเจฟเนี่ยใส่ถ้าเอาเซตที่เจฟดีที่สุดเลยนะ นั่นก็คือเซตบล็อกครับแต่เซตบล็อกเนี่ยเรียกว่าเราใส่กันหมดแล้วอะเนาะ เนี่ยใส่ทุกตัวแล้วนะเป็นเซตที่ เรียกว่า คิดเลยไม่ออกใส่บล็อกนะฮะอ่ะหรือถ้าบล็อกไม่ไหวก็ใส่เป็น ลดความเสียหายก็ได้ครับลดความเสียหายก็ใส่ไปแล้วเนาะโอ้โหตายแล้ว ใส่ในเรื่องของพลังป้องกันนะอันนี้ใส่ได้แหละนะครับอ่ามีบล็อกอยู่เนาะมีเข้าเป้าด้วยใส่เข้าไปนะ อันนี้ผมใส่ให้ดูก่อนนะ แต่ถ้าจะให้ดีใส่เป็นอัตราบล็อกก็จะดีครับผมและก็เสื้อนะครับใส่เป็น เอช พี ครับผม เข้าเป้าชิ้นหนึ่ง เอช พี ชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะเป็น เอช พี นะ จุดอ่อนจุดอ่อนก็ดีนะเผื่อมันติดนะครับจะได้แรงขึ้นเนาะ อ่ะอันนี้ดีกว่านะมีจุดอ่อนด้วยมี เอช พี ด้วยใส่ไปก่อนนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะใส่เป็นเลือดนะครับ มันจะได้แบบว่าสามารถยืนได้ถึกขึ้นนะครับอ่ะใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เนาะ มีอยู่แล้วนะครับอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูกัน ในส่วนของ ทีม อากิล่านะครับนี่ได้จุดอ่อนมายี่สิบเลยทุกคนเออนะฮะ หรือใครจะใส่เป็น Attack ก็ได้นะนะครับเจฟก็จะได้เผาแรงๆแต่ว่าเจฟเนี่ย จะบางนะเออต้องบอกว่าจะบางมันเป็นตัวที่แบบยืนโต้ได้อยู่แล้วครับผมมองว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้อง แรงด้วยค่า Attack นะเราเน้นยืนโต้บ่อยๆดีกว่าครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ เจฟนะฮะบวกสิบสองด้วยแหวนเดสนะครับนี่คือดีมากนะเจฟบวกแหวนเดสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของผจญภัยกันนะครับในชั้นที่ สิบเอ็ดขีดสามนะครับอ่าโดยทีมแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นทีมเดสเลยนะครับทีมเดสนะเอ่อ formation ทีมเดสนะครับเราสามารถเล่นเป็น หน้าสองหลังสามได้นะหรือว่าหน้าสามหลังสองก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้โต้เนี่ยแต่ว่าเจฟเราเนี่ย น่าจะยืนไหวแหละเพราะว่ามีในส่วนของ นี่ครับโรซี่เข้าไปแทนนะตัวหนึ่งและ เจฟแน่นอนนะเจฟยืนหน้าเจฟเนี่ยทำ ซี สอง ได้ทำไปเลยนะครับเจฟเป็นตัวที่เก่งมากในเวลาเล่นทีมเดสหรือทีมถึกนะครับ ต่อมาครับเราจะใส่ในส่วนของอากิล่าเข้าไปครับ และอีกสองตำแหน่งเนาะเราจะใส่เป็นคิดครับเพราะว่าเราไม่มีนี่ไงเราไม่มีในส่วนของน็อกใช่ไหมเราก็เอาเจฟมาแทนครับและตำแหน่งสุดท้ายต้องเป็นตัวฮิวหนึ่งตัวนะครับตัวฮิวที่เรียกว่าน่าทำมาใช้มากๆนะนั่นก็คือน้องอลิสครับผมอลิสอันนี้เราไม่มีนะเราอาจจะต้องใส่เป็นคารอนที่มีชุบนะครับมาแทนคืออลิสมันมีฮิวสอง skill ไงนะครับ ลีน่าถามว่าใส่ได้ไหมลีน่าใส่ได้แต่ไม่ค่อยเหมาะมันฮิวแรงก็จริงแต่ว่าผมเอาคารอนดีกว่าเพราะคารอนมันมีฮิวนะครับ แต่ถ้าเอาให้ดีอะใส่เป็นอลิสดีกว่าเนาะอันนี้ยังไม่มีอลิสหรืออาจจะยังไม่ได้ปั้นนะ skill ที่เราจะใช้นะครับเราสามารถนะครับออกไป stun ก่อนก็ได้นะนี่ครับ stun ศัตรูนะฮะ อันนี้จะเป็น คืนชีพนะครับอ่านี่เราจะยังไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็ เดทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นในส่วนของ skill ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเดท นะครับ speed เราช้ากว่านะอันนี้ให้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยนะเราไม่เอากายภาพนะครับเอาให้ดีก็น่าจะเป็น อันนี้เพิ่มจุดอ่อนเนาะไม่เอานะครับ ต้องเป็นครีทุกคนนะตัวนี้ต้องเป็นคีฮะนี่เพิ่มเข้าเป้านะครับพลังโจมตีเราใส่เป็นคีไปเนาะ ออกหลังได้ครับเราเล่นทีมเดนนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเซต จบไวเลยนะครับ มิลคี เราสามารถใส่ทีมเวทไปได้อีกนะ ทีมเวทนะครับอ่ะยูชินก็ได้แต่ยูชิน damage ไม่แรงเลย <laughs> ยูชินมันเป็นตัว ซี ซี เนาะไม่ใช่ตัว damage ตัว damage หลักนะฮะ แล้วก็เวทผมใส่ใครได้อีกนะเบลิก้าเออเบลิก้าเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเบลิก้าอยู่นี่ฮะอืมเบลิก้าไม่มีของด้วย โอเคงั้นเอาเบลิก้าออก <laughs> โอ้เบลิก้าไม่มีของฮะเอาเป็นลีน่าแล้วกันนะลีน่าไปฮิวตัวหนึ่งเนาะ จะได้ยืนง่ายๆขึ้นนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็เป็นโควิดแล้วก็ยิงนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูทีมเดสกัน แล้วก็ทีมเดสเนี่ยสามารถไต่หอได้ด้วยนะนะครับ ไปครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม เรามีเจฟยืนหน้าอยู่นะ เดี๋ยวเราให้เจฟ stun ไว้ก่อนนะครับ บุ้งเข้าไปให้ครับผม เห็นไหม stun กันยังดีเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเดทฮะ เดทไปเลยครับผม บุ้งให้ครับ โอ้ยไงติดแล้วเห็นไหม เราตายได้นะ เรามีพระแม่อยู่นะ พระแม่เราคืนชีพได้ครับผม
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอัน
นี่ครับ โอ้โห ทุกคน เพื่อนๆเห็นดาบเดทไหม คือถ้าโดนไปอีกนิดคือปิวเลยนะ นี่ฮะ ต่อให้คุณเจอเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบนึกภาพไม่ออกนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเล่นไปถึงด่านที่มันเป็น สิบเอ็ดขีดสามสิบ มากๆเลย เดี๋ยววันนี้น่าจะได้เห็นใน live stream กันนะครับ เราจะเจอลูดี้ ลูดี้ที่แบบมีไอตัวเด้งฮิวเยอะๆนะครับ เราตีไม่เข้าอยู่แล้วนะ กายภาพนี่คือแบบลำบากมากนะครับ แต่เราสามารถสู้ได้นะ โดยการที่เอาทีมเดททีมนี้ไปครับ แปะตีเดทเนี่ยก็คือยังไงก็คือต่อให้เลือดแบบเยอะขนาดไหนก็ตายครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเขามาตีเราใช่ไหม เราก็สามารถโต้ด้วย เอ่อแหวนเดทได้นะครับ ถ้าเกิดเขามาตีเรานะ นี่ ไปฮะ ง่ายไหมทุกคน โอ้โหเล่นง่ายเลยนะชีวิตเนี่ย บักค่ายสับเข้าไปครับ เอออันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติด อ่ะ ไม่เป็นไร เรามี เรามีดาบเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวดูดาบนะครับ ปุ้ง เนี่ยฮะ เห็นไหม ไวไหมฮะ <laughs> เล่นโคตรชิวอะ เรียกว่า auto แทบยังได้เลยนะ แล้วยิ่งมีอากิล่าเลยครับ ทีมเดทถึกขึ้นไปอีกนะนะครับ อย่างที่บอกนะทีมเดทเนี่ยถ้าให้ดีนะครับ มีตัวฮิวอย่างอลิสสักตัวหนึ่งนะ ใช้แบบร่วมกับทีมถึกได้เลย ปั้นมาเขายังคุ้มแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวนี้ผมตีขนาบเข้าไปนะ ก็น่าจะจบไว ไว้ใจได้นะ ทีมโควิด ตอนนี้ก็เรียกว่าทีมกายภาพมีพี่คายก็ตึงแล้วนะ ทีมโควิดก็มีมิลคีก็ตึงนะฮะ ส่วนทีมถึกเดทเนี่ยนะครับ ทีมเดทเนี่ยมีในส่วนของ อากิล่ามาก็ตึงนะก็เรียกว่าสูสีนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เจอกันเนาะนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ รีวิวการใช้งานนะครับ ถามว่า ทีมยกระดับทีมเดทได้ไหมนะครับ ถ้าคุณไม่มีโรซี่เดี๋ยวผมมารีวิว ไอ ดี ผมให้ดูอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีโรซี่แต่ว่ามีน็อกแทนเนาะ แต่ว่า ไอ ดี นี้เขาไม่มีน็อกไง ก็ใช้เป็นโรซี่ เก่งมากครับโรซี่ นะครับ จากคนที่ไม่อยากได้โรซี่ผมบอกเลยว่าอย่างไตหออ่ะหอนะ หอเนี่ยจะต้องมีฮิวสองตัวนะครับ ซึ่งอลิสดีมาก อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะจัดเป็นทีม ทีมแบบประมาณนี้ก็ได้นะ เอาลีมารับก็ได้นะครับ แล้วก็ฮิวตัวหนึ่ง ซึ่งนี่เราเอาโรซี่เข้ามาแทนครับผมแล้วก็
ขอองค์เทพธิดาทรงคุ้มครอง
อากิล่าครับ อากิล่ายังไงก็ต้องมานะ นี่ฮะ อากิล่ามาแล้วครับผม
การบัญชาของข้า
แล้วก็จะมีพิคริสนะฮะ
ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้
นี่ครับผม เจฟถ้าไม่เอาก็เปลี่ยนเป็นตัวฮิวได้นะนะครับ ซึ่งตาเนี้ยเจฟน่าจะไม่ได้ลงเพราะหลงลีแย่งตำแหน่งไปแล้วนะครับ ตัวฮิวที่ดีก็จะมียูอีเนาะที่สามารถชุบได้หรือว่าจะเอาคารอนไปก็ได้ครับ นี่แล้วแต่แล้วแต่ตานะนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ set skill เป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ปาเข้าไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูสักชั้นหนึ่งแล้วกันนะ ไหนๆก็รีวิวแล้วนะครับ อยากให้เห็นแบบชัดๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะ พยายามนะครับ ใช้เป็นคลีนะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวตีบวกแล้วก็เปิด อาจจะเปิดหายากอยู่เนาะแต่ว่าคีย์เนี่ยมันตรงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับทีมเดท ไปครับผมมาฮะ อ่ะเดี๋ยวเราโยโย่ก่อนนะครับเฮ้ยตึ้งเนี่ย จากนั้นเนี่ยเออรีใส่แหวนเดทได้นะเราถอดแหวนเดทของเจฟเมื่อกี้มาใส่ได้นะครับเพราะว่ารีเนี่ยมันมีเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดว่านะครับใครมาตีพี่แกเนี่ยพี่แกโต้เข้าไปเนี่ยโอ้ติดเดทเองนะอืมนะฮะจากที่เดทปักอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวดู skill เห็นไหม คิดเดี๋ยวผมเปิดของคิดให้ดูด้วยเนาะเหมือนเมื่อกี้จ้าจะยังไม่ได้เปิดของให้ดูนะครับสำหรับคิดหรือว่าตัวอื่นๆนะครับที่ ใส่อะไรบ้างนะไปอากิล่าครับผมบักเขาให้เห็นไหมเนี่ยครับมันจบง่ายจบไวจริงๆเพื่อนๆ แล้วมันทำให้ทีมเราถึกขึ้นไปอีกนะครับ combo เนี้ยดูดิ เหมือนแบบมีรูดี้อยู่ในทีมอะ <laughs> อ่ะนะฮะ นี่ยิงมาไม่เป็นไรครับผมเรามีพี่ลียืนหน้าด้วยนะ แล้วก็มีทั้งชุบ ปึ้งเข้าไปฮะโอ้โหเพื่อน อะไรครับเนี่ย โหดปะ ทีมเดทโอ้โหไต่ง่ายเลยใช่ไหม เพราะยิงด่านสูงๆโอ้โหแบบตียากมากนะครับ เดี๋ยวคงได้ใช้ในหอกันนี่บักเอาไปให้ครับผมเรียบร้อยฮะไม่ตายฮะไม่ติด ไม่เป็นไร เรายังมีฮะ เรายังมี skill นี้อยู่เพื่อน เรายังมี skill นี้อยู่ฮะบุ้งเข้าไปครับนี่ติดแล้วฮะ ตีธรรมดาก็แทบจะตายแล้วนะ <laughs> นี่ครับ เป็นทีมที่เรียกว่า perfect ฮะ ในการเล่น อันนี้ผมให้ดูนะว่าถ้าเกิดมันผ่านไปสาม turn เนี่ยนะครับยังไงก็ตายนะเพื่อนๆนะ อันนี้เรา heal สักรอบหนึ่งก็ได้ครับ เก็บ skill ไว้ใช้ turn หน้า นี่ครับผม heal มาแล้วฮะ เนี่ยผ่านไปสาม turn จะตายทันทีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะเราจะทำการ กดล่างก่อนนะครับแต่เพื่อนๆถ้าอยากลดเลือดเนี่ยกดบนก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เดทอีกรอบนะครับ ผมใส่เดทให้ดู คือพอมีโรซี่เพื่อนๆมันชุบได้ไงเออเราแบบอาจจะ ทำ stat ง่ายเลยนะทีนี้นะทำทีมง่ายขึ้นเยอะนะครับไม่ต้องกลัวใครตาย อ่ะฝั่งตรงข้ามตีมาก็ไม่เป็นไรครับผม ตีเข้ามาเราถึกไงถึกจากตัวรีเองแล้วก็มีอากิล่าเสริมทีมอีกครับบักให้ติดไหม ไม่ติดครับผม นี่อากิล่าแม่นผมก็เยอะแล้วนะ แต่ถ้าอัพ skill จะเก่งกว่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเขายังเชียร์นะว่าอัพ skill เถอะนะครับมันเก่งมากจริง เป็นตัวที่อัพ skill คุ้มนะครับ แต่คิดนี่แน่นอนติดดีมากครับผมไปฮะ แล้วก็หลงรีเดี๋ยวเราไม่ใช้ skill นะเราจะเก็บ skill ไว้ใช้ turn หน้านะครับปึ้งเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้วเดียด นะโชว์หน่อยฮะอากิล่า โชว์หน่อย ซีสองแล้วนะลูกทำประโยชน์หน่อยฮะ ให้คนเขาได้ประจักษ์กันหน่อยว่า อากิล่าเนี่ย ซี สองมันเดทมันเป็นยังไงครับผม เนี่ยโอ้โหเป็นไงเพื่อนๆดูดีไหม น่าเล่นไหมฮะทีมเดทชิวๆจริงๆ auto ได้นะแต่ผมอยากกด skill ให้ดูนะเพื่อว่าจะได้จบไปคือถ้าเกิดคุณไต่หอนี่มันนานขนาดนี้ฮะยิ่งเป็นลูดี้เป็นอะไรพวกเนี้ยทีมเวทกับทีมเวทนะฮะโอ้โหลำบากครับแต่คุณสามารถใช้ทีมนี้แล้วคุณไป ออกไปปากซอยซื้อกาแฟกินได้เลยนะครับอืม เดี๋ยวผมกดอันนี้ของพี่ลีอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะอื้อหือเป็นไงครับ เอาเรื่องจัดพี่ลี โอ้โหแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็มีเดฟเพื่อนเราต้องรีบจบอะแต่ไม่เป็นไรเรามีชุบนะฮะ โหใช้ skill ไปเลยแล้วกันนะครับ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
ติดติดแล้วฮะติดเดทแล้วทีนี้ ผมเอา skill ล่างสับนะจะได้จบนะครับ เพราะ skill บนผมห่วงไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเราจะเอ้าไปแล้วฮะคารอนเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับนี่เราใช้ skill ชุบขึ้นมาได้ครับผม อันนี้ test ให้ดูนะจะได้ดูโรซี่ด้วยนะครับว่าลงหอนมันเก่งยังไงเพื่อนๆนี่ชุบขึ้นมาแล้วฮะ โอ้โหเป็นไงฮะชุบขึ้นมาแล้ว ชุบขึ้นมาเยอะมากกว่ายูอีเยอะมากๆนะเพราะมันเป็นตัว โอ Seven Knights นะ โอ เจ็ด เค นะครับ นี่แล้วก็ เดี๋ยวเราเลี้ยง skill นะเลี้ยง skill คอยด่านหน้านะครับ ปึ้ง นี่เรียบร้อยครับมามาถึงด่านหน้าเราเล่นเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ เราจะ skill ประมาณนี้นะครับนี่ดึงไว้ก่อน แล้วก็ผมกดอัตโนมัติเลยนะครับ อาจจะเล่นนานนิดนึงนะทีมเดทนะแต่ว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ ไม่ต้องลุ้นแบบว่าซีซีฝั่งตรงข้ามไม่ติดนะครับอันนี้ก็เดทไม่ติดเหมือนกัน <laughs> เนี่ย ถ้าอัพ skill ของอากิล่าเนี่ยอากิล่าเป็นตัวที่ปิดเดทได้จะดีมากก็คือเอาตัวอื่นเปิดเดทไว้ก่อนแล้วอากิล่าปิดนะครับ และมันจะลด cooldown ถ้าเกิดเราทำ ซี หก เนาะ อากิล่ามาแล้วครับผม บักให้เห็นไหมเพื่อนๆเรียบร้อยครับลงไปคุยกับรากมะม่วงฮะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา จะยิงมายิงมาเพื่อนยิงมาเพื่อน ผมน่าจะต้องดึงก่อนนะเดี๋ยวป่า skill เสร็จแล้วก็ต้องน่าจะต้องดึงนะครับ อันนี้ขนาดเราใส่เซตหมอผีนะทุกคนนะยังติดเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าในหอมันไม่เหมือนในด่านนะครับในหอเนี่ยต้านเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นนะงั้นยกตัวอย่างเกม Summoner War แล้วกันใครที่เคยเล่นเกม Summoner War มาเนี่ยจะรู้เลยว่า ยิ่งหอชั้นสูงๆนะยิ่งหอเฮลหอแบบหอนภาอะไรพวกเนี้ย มันติดยากมากนะนะครับเวลาทำ ซี ซี เนี่ยบางทีลดเกรดหรืออะไรไม่ติดเลยเกมนี้เหมือนกันครับคล้ายๆกันส่วนใหญ่ด่านยิ่งสูงต้านยิ่งเยอะนะครับ ถ้าอยากแก้เอาอาจจะต้องทำแม่นเพิ่มเข้าไป อาจจะต้องใส่ ประมาณแปดสิบห้าครับ ในส่วนของผมเข้าเป้านะ นี่แต่ถ้าติดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไหวชิวครับผมอันนี้เราไม่ได้ชุบใครเนาะ เรากดล่างหมดเลยครับ เป็นทีมเดทที่มีความถึกมากนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเป็นทีมส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหไปนานแล้วนะทุกคนนะ นี่มันเป็นทีมเดทอะไรครับเนี่ยมีอากิล่าตัวเดียวนะครับ ในทีมถึกขึ้นได้ขนาดนี้และมีหลวงพี่ลีอีกตัวหนึ่งเอาหลวงพี่ลีผมจะไปแล้วเพื่อนๆ นี่หลวงพี่ลีผมจะไปอีกแล้วฮะ ไม่เป็นไรนะครับไปได้เดี๋ยวเราชุบมาเรามีพระแม่อยู่นะครับเป็นตัวที่แบบอยากได้เลยจริงๆทำให้ทีมแบบ ทีมเดทในการเล่นชั้นสูงเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเรากดดึงนะฮะเดี๋ยวก่อนนะมันติดที่พี่ลีใช่ไหมติดหรือติดคารอน <laughs> ดาบอ๋อพี่ลีติดพี่ลีถูกแล้วนะ มองไม่ออกนะมันทับๆกันอยู่นะครับบัฟมันเยอะเหลือเกิน อ่ะผมฮิวสักรอบแล้วกัน นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ไปแล้วครับรีผมไปแล้วนะ เราปล่อยคิดตายได้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยฮิวนะครับเอ้ยเราค่อยชุบขออภัย เดี๋ยวเราค่อยเอาพ่อแม่ชุบได้นะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เฮ้ยพ่อแม่เราก็จะไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ฮะบักเอาไว้ให้นะครับเหลือตัวเดียวแล้วนะครับผมอ่ะพ่อแม่ชุบขึ้นมา นี่ครับดึงขึ้นมาก่อนครับผมโอ้โหเป็นไงสดชื่นเลยฮะอย่างนี้นี่แล้วก็ นางเอกของเราครับอากิระสับมาลูก อากิระ skill บนนะครับโชว์หน่อย เรียบร้อยครับเป็นไงทุกคนอันนี้คือเล่นของจริงให้ดูเลยนะว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆนะเนี่ยสองร้อยหนึ่งนะครับไต่ให้ดู แล้วก็ด่านเมื่อกี้ก็ไต่เป็นแนวทางให้ดูเนาะนะครับมันอาจจะ อาจจะรู้สึกว่าพี่ทำไมมัน นานมันแลช้าจังนะครับมันด่านมันสูงนะถ้าเกิดเราไม่ใช้พวกทีมเดทเนี่ยเราน่าจะต้องเล่นนานกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ combo นะฮะ ของอากิล่านะ ซี สอง นะครับดีขึ้นแต่ถ้าให้เก่งกว่านี้อัพ skill ให้เต็มจะเก่งมากๆวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเพื่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม